สวัสดีค่ะ วันนี้มนก็จะพามาทำไก่ชุบแป้งทอดนะคะ วันนี้มนก็จะใช้เนื้อไก่และน่องไก่นะคะ มาดูส่วนผสมของเรากันเลยนะคะ มีไข่1ฟองนะคะ เกลือ พริกไทย กระเทียม ผงปรุงรส น้ำตาล ซีอิ๊วขาว ซอสหอย แล้วก็มีพริกปาปริก้านะคะ ซอสบาร์บีคิวนะคะ แป้งโกกิ แป้งเทมปุระนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการหมักไก่กันเลยนะคะ ก่อนอื่นมันก็จะใส่เกลือลงไปเลยนะคะ ตามด้วยกระเทียมพริกไทยนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ ตามด้วยซอสหอยนะคะ ผงปรุงรสนะคะ พริกปาปริก้า น้ำตาล หลังจากนั้นเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็หมักทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการผสมแป้งกันเลยนะคะ มาดูวิธีผสมแป้งกันเลยนะคะ มนก็จะเทแป้งทอดกรอบลงไปนะคะ จากนั้นมนก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ ผงปรุงรสนะคะ ตามด้วยไข่นะคะ แล้วก็ขยำไข่ให้ทั่วแป้งนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วหลังจากนั้นมนก็จะเทน้ำลงไปนะคะ แล้วก็ขยำขยำจนแป้ง แตกละเอียดดีนะคะ เมื่อแป้งเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะคะ มนก็จะใส่ซีอิ๊วดำลงไป เพื่อเพิ่มสีสันนะคะ ก็จะใส่ซีอิ๊วดำลงไปนะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดนะคะ แป้งของมนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนที่มนคลุกไก่และนำไปทอดกันเลยนะคะ ดูตอนที่มนเอาไก่คลุกแป้งกันเลยนะคะ มันก็จะเอาไก่มาลงแบบนี้นะคะ ใส่ในแป้งนะคะ แล้วก็ คลุกเคล้าไก่ให้เข้ากับแป้งนะคะ แล้วหลังจากนั้นมนก็จะมาคลุกแป้งตรงนี้อีกทีนึงนะคะ แป้งตรงนี้มนก็จะใช้แป้งทอดกรอบนะคะ ผสมผงบาร์บีคิวนะคะ นำเนื้อไก่ที่เราชุบแป้งแล้วมาคลุกแป้งตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาพักทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ มนจะคลุกแป้งตรงนี้แค่รอบเดียวนะคะ ถ้าคลุกเยอะเกินไปก็จะทำให้ แป้งหนาเกินไปนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดไก่ที่เรามีนะคะ เดี๋ยวมารอดูตอนที่มนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วไก่อันนี้มนก็จะเปลี่ยนมาคลุกเกล็ดขนมปังนะคะ ก็เอาไก่คลุกแป้งลงไปนะคะ แล้วก็ คลุกเกล็ดขนมปังแบบนี้นะคะ ทำจนหมดไก่ที่เรามีนะคะ คลุกเกล็ดขนมปังเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะมาพักทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อรอ นำไปทอดนะคะ มนก็คลุกเกล็ดขนมปังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูตอนที่มนทอดกันเลยนะคะ มนก็จะใช้กระทะไฟฟ้าทอดนะคะ เปิดไฟที่170องศานะคะ เดี๋ยวเรามาทอดไก่กันเลยนะคะ แล้วก็รอกลับด้านนะคะ ทอดจนไก่สุกเหลืองดีนะคะ
Other one, this one.
กลับด้านไปมานะคะ รอจนเหลืองนะคะ เมื่อสุกเหลืองดีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ไก่ชุบแป้งของมนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หากใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้มนด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ